สวัสดีครับผม นี่ครับอะโวคาโดปลูก แบบ เอากระถางลงเลยครับปลูกหลายต้นนะปลูกเทีเดียวหลุมเดียวไว้เบิ่งครับนี่ คือว่าบ่เสียปลูกจังซี่ก็เป็นหน่วยแล้วครับ ครับ มีลูกมีผลพร้อม ตามคิดว่าปลูกง่ายๆนะครับ ได้กินหมากกินผลนี่ครับ ครับติดลูกติดผลอยู่ นะครับ เป็นพันธุ์รวมพันธุ์พื้นบ้านนะครับ
טלבוק מוכן?
อืมโลโลโลมุคา
לא מוכן.
อืม แบบนี้ที่ปลูกมาหนึ่งครับขายกันแล้วครับ
אה, אז רגע, אז הדר יכול לנעול שם, יש לו מפתח.
นะครับ
לנעול רגע? יש שלוש מאות?
ต้นสูง งามตามธรรมศาสตร์ครับ อันนี้ต้นหมากอีลุ่มครับ มะลุ่ม นะครับถ่ายเพิ่งเท่านี้ครับ เจอกันคลิปต่อไปเด้อครับ สวัสดีครับ
לא צריך לנעול, הדר. בסדר, לא ננעל.